สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้ว เราก็มาเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าไปให้ลูกนาง
มันลื่น สบายดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเด้อ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเด้อ มาลักหญ้าผู้ใหญ่บ้านอีกแล้ว <laughs> สบายดีพี่น้อง ลงมาเอาหญ้าก่อนจักสอบ หญ้าหน้า
ตอนเช้าๆ บรรยากาศก็ดีดี
จะได้แบกกระสอบเมือบักไกลๆ นะคะ เก็บเอา เกี่ยวเอาหญ้าผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ เพิ่นบอกมันยาว เพิ่นบ่ได้มาเกี่ยวดอก เพิ่นยาก ว่าผู้ใหญ่บ้านตามเคย หักฮ้อนฮ้อนแต่เช้าเลย มันก็ไปตาเกี่ยวง่ายอยู่บ่เถอะ
มันสิอึดหยัง
เฮาบ่ได้หอบเครื่องตัดหญ้าลงมาพี่น้องเอ้ย มันอุลุงตุงนัง เฮาเอาแค่สอบเดียวนี่ พอกระเทิน หญ้ามันบ่หลาย คันสิตัดก็ได้
คืออยู่กลางไฮ่นาแล้วพุ่นหลาย
เดี๋ยวแค่แนวกับบ่ใส่ เกี่ยวก็เอาอันเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้วก็เปลี่ยนกันเกี่ยว จะได้อย่าเพิ่งสอบเลยแหละ บ่เพิ่งดอก อันเขียวๆ มันไม่กินนะ น่าจะคาย มีห้อยพญาเหตุแล้วก็มาตัด เกิด ในกลางในดอน ปาด เกี่ยวเอาลงไปได้บ่ <laughs> โอ้ย มันเป็นหญ้าเนาะ เพิ่นฆ่าหญ้าไปแล้วนะ แต่มันบ่ตาย เกี่ยวจับจำดินอ้าย เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ คายตายแหละ ค่ะ ดูนะคะ อันนี้คนไม่เคยเกี่ยวหญ้านะคะ เคยเกี่ยวแต่ข้าวนะคะ จำจำอ้ายจำจำ บัดนี้นะมันคือจำคักแท้
เอาส่ำนี้แต่ว่าเอาส่ำใด
ห่วย มันแน่นอนนะคือจำคักแท้ แต่บ่คัก
บ่จำมันก็บ่ม่วนแต่ว่า
อันนี้ก็บ่จำมันก็บ่ได้หลาย เด้น่ะ เกี่ยวโลดนะ ในไฮ่นานะ มันบ่ได้มีข้าว น้ำเลย จำๆ แท้ๆ เอา บัดเกี่ยวหญ้าเพิ่นก็เกี่ยวเบื้องขวา เกี่ยวข้าวกับเบื้องนี้
แต่ย้อนไปดูที่คลิป
บัดอันกินข้าวพัดเบื้องซ้าย เฮ็ดหยังกับเบื้องซ้าย เดี๋ยวเขาก็คันขาเกี่ยวเอาโลด มันบ่มีหยังดอก มีแต่หญ้าอันนี้นะ
เขามาด่าหัว
จะด่าทำไม ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นญาติเราอยู่ <laughs> เราก็นับญาติทันทีเลย เฮ้ย ฮ้อนแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย ร้อนตับแตกอะลี แล้วเราก็สิพากันแบกเอาไม้สอดหามเมือนะคะ โอ้ อยู่บักไกลๆ พุ้นนะคะ นี่อยู่ห่างนาสุดเลย เหนื่อยไหมคนดี มีสีเป็นเมีย บ่เมื่อยดอก เกี่ยวหญ้าเท่านี้ก็สิเมื่อย มาทำไม เกี่ยวหญ้าแค่นี้ก็จะเหนื่อย เออ บ่เกี่ยวบ่เลี้ยงซอย บ่ให้กินต้มน่องงัวนำใด งัว บัดน่องมันออกมาผัดอยากได้หั่นนะ เกี่ยวจ้า เกี่ยวจ้า ตอนสวยๆ เฮาก็เข้าป่าหาขุดแมงจีนูนต่อพี่น้อง บ่าวเอื้อบ่าวอาจสิมาสู่ แต่ตุ้ยๆ นี่บ่ฮู้นางสิมาหรือบ่ บ่รู้ว่านางจะมาหรือเปล่า น่าสินางไปหาเฮ็ดเวียกนางซะ ให้นางถามมากินเอา ต่อให้เธอเกี่ยวไปสุดนี้แล้วฉันจะเกี่ยวต่อ แถวไฮ่นากะมันเข้าบ่ทันยาวแล้วมันบ่ทันป่ง หญ้าลาวนี่มันก็หลายเติบนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็เป็นนาเขานางสีนี่แหละพี่น้องเอ้ย แถวนี้นะคะ ขาย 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 ขายจนสิเบิด จนสิบ่มีหม่องสิฝังศพ รอยยิ้มของอ้ายแทนฝ้ายเส้นขาว ผูกแขนเจ้าบ่าว ให้รับเอาเจ้าสาวผูกใจ มันอ้ายบ่สมสิได้จอมแขน อวยพรให้ เฮ้ย ทางเทิงนี่ก็เนาะ พอดีเกี่ยวได้ เกี่ยววางนี่เราก็จะขึ้นมาเกี่ยวทางเทิง ให้นางโอกเกี่ยวไปก่อนแป๊บหนึ่ง เหงื่อนาง นางยังไม่ออก เขาจะเกี่ยวเปลี่ยนกัน คือเกี่ยวมาอันเดียวพี่น้องเอ้ย หาเกี่ยวบ่เห็น จะเป็นยังคาเล่าไว้ในใส่ 6 นาที เวลาแค่ 6 นาที
เกี่ยวอันเดียว เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่
จะได้ไม่เหนื่อยไง จะได้พักผ่อนไง แต่ว่านานเต็ม ก็ซ่างมันนะคะ เราไม่รีบ อ้ายเลือกเขา น้องสิบ่ขอทาง
เอากระสอบใหญ่ขนาดนั้นก็เอารถไถลงมาเลยซะ โอ้
โอ้ย แล้วก็เอาไม้สอดแล้วก็หาม โอ้ ตายเธอ ฉันยิงแล้ว สงสัยฉันสิอันนั้นแหละแหละ
ยามมื้อเช้าก็เย็นเย็น บัดค่ำ บัดสวยๆ เอาไปผันฮ้อน ตับแตก
ว้าย ฉันสิว่าให้เฮ็ดยามเช้าบ่ ไผสิเฮ็ดอยากเฮ็ดยามสวย เนาะพี่น้อง ฉันสิปลุกให้ลุกแต่เช้าบ่ มันจังบ่ฮ้อน เมื่อวานนี่ว่าสิเกี่ยวหญ้านำตุ้ยๆ แต่ก็บ่ได้เกี่ยวดอก อารมณ์เสียบ่ถืกเลข <laughs> มีผู้ใดถืกเลขเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อนะบ่ได้หนีนะคะ ซื้อ 30 ก็ออก 31 ซื้อ 41 ก็ออก 31 ออก 404 จังแม่นซ่า
จักออกจังใดหวยก็ได้ พอแล้วอยู่หั้นเป็นเขาเขาขึ้นมาเกี่ยวอยู่เดิ่นเทิงพี้ หญ้าบ่ได้อึด มันเป็นเขาเขา ถ้าเขาว่ามันก็
เดี๋ยวข้อยก็เลือกเอง
มันมีหญ้าอยู่ มันมีเขาเขาอยู่ มันเป็นหญ้าแต่มันมีเขาเขาอยู่นะ แล้วเขาสิว่าเอา
เพราะว่าดอก เกี่ยวหญ้าออกให้แล้ว แล้วให้ก็ดีใจว่าเกี่ยวแต่เขาแล้ว พยาบาลไชยชนะ มาว่าให้ลูกบ้านบ่ได้เด้ เขาเกี่ยวหญ้าออกให้แต่เขาเจ้าเนี่ยก็ดี เท่าใดแหละ ว่าบ่ได้นะคะ <laughs> ลักแต่หญ้าผู้ใหญ่บ้าน ลักแต่หญ้าผู้ใหญ่บ้านนี่แหละค่ะ หญ้าผู้อื่นก็บ่กล้าไปลัก คู่มื้อนี้ นับแต่หญ้าก็หน้าไผหน้ามันเด้อ ไผก็หวงไว้ให้งัวไผงัวมัน แต่คันยามอันเขาใหญ่เขาเขียวขึ้นแล้วก็สิพอโป่งอยู่ดอกพี่น้องแถวคันก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ไปใส่ผู้ใหญ่บ้านนี่ละ ไปสักก่อน ก็เหลืออีกนิดเดียวก็เต็มแล้วแหละ เธอรอแบกแล้วกัน แค่เนี้ยไม่ขนาดมือฉันหรอก เวลาเกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวจำให้ฉันน่ะ ไม่เสียดายหญ้า คันได้เครื่องตัดหญ้ามาแตรดเลย นี่ก็ซ้ำเครื่องตัดหญ้าค่ะ โห จะจำดี ต้องห่วง สีนางมักจำๆ อยู่แล้ว
เฮาว่าบ่มัก
มักตะนะ ถ้าสิบ่มักจำๆ เบิ่งแน่ ผูกเขาเกี่ยวจนจับดีลูก เธอสิแบกได้บ่ล่ะ สิเกี่ยวให้แน่นๆ เลย เอาให้เธอแบกเซมาเลย หาเอาไม้นำพญาคัน สอดหามมา หนูมีแสนนะคะ ขอลอง
เอางัวมาผูกใส่โลดนี่ มุมนี่
มันก็เอาเข้าบ่ได้ โอ้ย
ผูกใส่มุมนี่ตุ้ยขนาดเลยงัวนี่
ลูกแห้งก็วิ่งพี่น้องเอ้ย
จักเป็นหยังเวลานั่งเหิงๆ แล้วเวลาเฮาลุกขึ้นวึบบาดเดียวจังซี้มันวิ่งไปเลย คล้ายๆ เลือดจางเนาะ สวยๆ ก็เข้าป่าอีกแล้ว
ชีวิตนี้
ยังไม่รู้ว่าเราจะได้อะไร
ชีวิตนี้เดิน
เข้าแต่ป่า ไม่ให้เข้าป่าได้ยังไง ไปตลาดก็ไม่มีใครดู เขาอยากดูเข้าป่า
บ่ไปแล้วแม่นบ่
ตลาดไม่ไปแล้ว เสียตังค์ด้วย ไปตลาดนี่ไม่มีใครอยากดูเลย ช่วงนี้อยากดูแต่เข้าป่า
ลิซซี่ไม่สวยเหรอ
<laughs>
สงสัยอีลิซซี่มันไม่สวยแล้วตอนนี้
ทุกคนบอกว่าแก่แล้วไม่สวย เดินตลาดไม่ได้
เบื่อแล้วบอลบอก
เบื่อแล้ว
ให้เข้าป่าอีกแล้วบอก
เข้าป่านู่น
เออ เป็นคนป่านั่นแหละเหมาะสม
แต่ยังไม่ได้ชวนน้าสาวเลย ตื่นหรือยัง
มันไปไกลนางบ่อยากไปนะคะ
อุ้ย เสียงท้องฮ้อง เข้ากล้องเบิดแล้วจ้ะ
สิมาหิวยังค่ะแต่เช้า อีกสักหน่อยค่ะ อีกสักหน่อย
เกี่ยวไว้สิเต็มล่ะ
เออ เธอถ่าแบกแล้วซ้ำนี่นะ ฉันเกี่ยวให้ได้ ให้สองสอบก็ได้ ถ้าเธอสิแบก
เว้ย จิโปม
อันนี้เขาไง เขาไงเหตุบ่มาเกี่ยว
งามอีหลี งาม
อะไรงาม
หญ้าดิ
แล้วเมียไม่งามเหรอ
ฮะ มันเฒ่าแล้ว
เฒ่าก็เฒ่ายังงามอยู่
มันเริ่มจะหมดแรงแล้ว มันเฒ่า
ไม่หมดค่ะ ดูสิ ยังทำงานกุ่นๆ อยู่ ว้าว
งานกลางคืนก็ไม่มีแรงทำแล้ว
ตัวเองน่ะไม่มี
แก่แล้ว
ตัวเองน่ะบ่มีน้ำยา
<laughs>
ฉันเป็นคนถูกกระทำนะคะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำ เออ ฉันนอนแกะขี้ดังอยู่
ก็ต้องช่วยกันไง
ช่วยยังไง ให้ช่วยยังไง มันจะกินอยู่บ่วะ เฮ้ย อันนี้ ต้นอัน มันคือสีเขียวๆ คนก็ยังบ่มัก
งัวมันก็เลือกได้หญ้านะ มันบ่ได้กินมั่วซั่วคือกันได๋งัวกะ
น้อยเกี่ยวมาเผยบ่กินซะ บ่กินก็ต้องกินค่ะ มันหูด
โอ้ย จะแม่นแมงขี้นากหลาย เอ้ย แมงหมี่
จะใส่กะหลายแหละ แมงหมี่แมงวันน่ะช่วงนี้นั่น เยอะ เกี่ยวนะมันเริ่มบ่อยากเข้า กวาดกวาด สอบกับสอบจนจะเพียงเอิก
มันบ่แม่นควายนะ ถ้าควายเนี่ยมันจูงได้ล่ะ
งัวก็จูงได้
บ่เคยจูงงัว
โอ้ย
เนี่ย
งัวอีลำยองน่ะง่ายก็ได้ บ่ได้จับเสือกล่ามมันโลดในคันนาแล้วมันบ่ได้กินข้าว ห่วย ล้มทำไม อึดใจหนึ่งค่ะ ก็เต็มแล้ว เคยเลี้ยงควายเหรอ
ทำไม ฉันก็มีสองสามตัวนู่นแต่ขายหมดแล้ว
ตัวเลี้ยงไว้เบิ่ง สมัยของงัวควายแต่พ่อแต่แม่นะ เลี้ยงควายแม่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงได้แต่ควายเถิก ถ้าเลี้ยงควายแม่ก็เป็นนั่นเป็นนี่ คันมันมานมันท้องก็ใกล้สิออกลูกแล้วค่ะว่า ลุกบ่ได้ หาย ควายสี่ห้าตัวก็มีแต่ควายเถิก ยามมันหาวมันซนกันแล้วก็สิตายแล้ว ควายเถิกเนาะ มันหาว คู่มื้อนี่เหรอ ควายตกงานแล้วค่ะ เหลือแต่คนนะคะ เป็นทาสวัวทาสควาย บ่เลี้ยงเพิ่นอยากได้มัน บ่เลี้ยงเพิ่นอยากกินต้มน่องมันอยู่
พอแล้วไป มันเต็มแล้ว
มันก็บ่เข้า
เต็มแล้ว เต็มแล้ว เราก็จะกลับกันแล้ว ได้เต็มกระสอบแล้ว โอ้ย ยุงกะหลายแท้
สอบเดียวค่ะ พอ บักจ่อย มึงจะแบกได้แล้วบักจ่อย ตายมึง แบกหญ้ากระสอบเดียว บ่ได้ลูกนำเขาดอก มันก็ไม่ได้เต็มยัดเนี่ย ไป เออ อ่ะ แข็งแรงหน่อย ยกขึ้นบ่าเลย
ผมบ่เอารถ ผมบ่เอารถ ตอกตอก
ตอกตอก โอ้ย หญ้าช้ำนิดหน่อยเลย เออ ผู้ โอ้ย แข็งแรงกันด้อ ฮะ เออ ไปโลด เดี๋ยวเขาถือไป รอดบ่น้อ รอดบ่น้อ โยนออกไปหั่นแล้ว ไปหาเบิ่งไม้นำพญาขันมาสอดหาม แบกเพื่อสิฮอด
เออ ตกใจ
หนักช่วยกันหาบ หยาบช่วยกันดึง เหมือนผึ้งเหมือนมด เงินทองใช้กันจนหมด มีลูกงามงด คือลิงกอง พี่น้อง เดี๋ยวจะติดตามคลิปหน้าสวยๆ กันแล้วกัน สิพากันเข้าป่าหาขุดแมงจีนูนเนาะพี่น้องเอ้ย ได้หาบเอาจ้ะ ได้หามเอา เดี๋ยวติดตามคลิปหน้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุขคน เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม เป็นกำลังใจให้เจสสิกาลีโอนำเด้อจ้า ตามคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
สบายดี ขอบคุณที่ไปข้ามโฆษณา